สวัสดีครับ กลับมาเกาะติดข่าวสารความเคลื่อนไหวล่าสุดของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ ช่วงนี้นี่ยิ่งต้องเกาะติดเป็นพิเศษนะครับ เรื่องตลาดการซื้อขายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ทั้งข่าวจริงและข่าวลวงนี่เต็มไปหมดครับ แต่ก็พยายามที่จะคัดสรรข่าวที่ว่ามันน่าจะมีความเป็นไปได้มากที่สุดแล้วกันครับ เริ่มจากเรื่องของสื่อในโปรตุเกสนะครับ เอโบลาได้ออกมาระบุนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะได้ตัวทางด้านกอนซาโล อินาซิโอครับแม่นี่ก็เป็นนักเตะสปอร์ติ้งที่ฝั่งของรูเบน อามารินเนี่ยต้องการอยากจะได้ตัวเหมือนกันนะครับ แมนยูก็มีข่าวเชื่อมโยงกับทางด้านอินาซิโอมาตั้งแต่นู่นครับในปี สองพันยี่สิบสอง เลยแมนยูอยากจะได้นักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับที่สามารถจะเล่นด้วยเท้าซ้ายได้ ตามรายงานข่าวของทางด้านเอโบลานะครับระบุว่ากอนซาโล อินาซิโอเอเจนต์ของเขานี่ได้เดินทางมาที่อังกฤษแล้วนะครับเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อที่จะมีการพูดคุยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ค่าฉีกสัญญาของเขาอยู่ที่ ห้าสิบจุดสี่ ล้านปอนด์ แต่สปอร์ติ้งพร้อมที่จะพิจารณาปล่อยเขาออกถ้าหากได้ราคาอยู่ที่ สามสิบสามจุดห้า ล้านปอนด์ แมนยูเตรียมที่จะมีการยื่นข้อเสนอด้วยการขอยืมตัวและพ่วงออปชั่นในการซื้อขาดอยู่ที่ สามสิบสามจุดห้า ล้านปอนด์ในซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ ก็คือแมนยูจะเอาเลยนะครับในเดือนมกราคมนี้ แต่ว่ามาในรูปแบบของการยืมตัวครับ เพราะว่าเรานี่ยังไม่มีเงินนะครับ ยังไม่รู้ว่าจะปล่อยใครออกจากทีมไปได้หรือเปล่า การยืมตัวเป็นสิ่งที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดครับ แล้วก็ค่อยไปซื้อขาดกันในช่วงซัมเมอร์ นักเตะวัย ยี่สิบสาม ปีนี้ก็ตกเป็นเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมานี่ สองสาม ปีเข้าไปแล้วนะครับ แมนยูนี่ก็มีทางด้านลิซันโดมาร์ติเนสตอนนั้นเอริกเทนฮากก็ไปเอามานะครับ แต่ว่าแมนยูนี่ยังไงก็ต้องการอยากจะได้นักเตะในตำแหน่งกองหลังอยู่ มีทั้งทางด้านเรดี้โยโรแล้ว มีทางด้านเดลิสที่เข้ามาใหม่แล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ตอบ โจทย์สักเท่าไหร่ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ต้องการที่อยากจะได้กองหลังที่เล่นกับบอลได้ดีสักคนหนึ่งนะครับ และอย่างหนึ่งทางด้านอินาซิโอนี่ก็สามารถที่จะเล่นตรงไหนก็ได้นะครับในตำแหน่งแบ็กทรีเขาเคยลงเล่นในตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งซ้ายภายใต้การคุมทีมของทางด้านรูเบนอมารินด้วยเอ้ย น่าสนนะนะครับเพราะว่าตอนนี้จะบอกจะว่าไปแล้วเซนเตอร์แบ็กของเราสามคนก็ค่อนข้างจะแน่นอยู่นะครับ เขาสามารถจะโยกไปเล่นในตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งซ้ายได้แหมก็พอดีเลยนะครับเป็นตำแหน่งที่แมนยูยังคงมีปัญหาอยู่ก็เอามาแก้ขัดก่อนละกันครับ สามารถที่จะเล่นได้นะครับระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ภายใต้การคุมทีมของทางด้านรูเบนอมารินครับ คนนี้ประสิทธิภาพนี่ต้องบอกว่าผ่านครับ เหมาะครับที่จะย้ายมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาลุ้นกันต่อแล้วกันครับโหลุ้นกันหลายดีลเหลือเกินนะครับยืมตัวอ่ะอันนี้มีความเป็นไปได้ครับ สถานการณ์ของทางด้านมาคัส แรชฟอร์ดรายวันเลยนะครับ นี่ก็ฝั่งของสลาตันอิบราฮิโมวิชออกมากระทุ้งเลยนะครับเขาเชื่อครับว่า ทางฝั่งของมาคัส แรชฟอร์ดนี่น่าที่จะย้ายไปเล่นให้กับเอซีมิลานนะครับมีความเป็นไปได้สูงที่สุดแล้วครับกับเอซีมิลานแต่ก็ยังคงมีอีกหลายๆสโมสรนะครับที่ต้องการอยากจะได้มาคัส แรชฟอร์ดโหเรียกว่าเอเจนต์ของมาคัส แรชฟอร์ดดีคิวไม่ว่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบาร์เซโลนานะครับก็ต้องการอยากจะได้มาคัส แรชฟอร์ดรูปแบบของการยืมตัวในขณะที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นี่ก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับพวกเขาก็หวังนะครับที่จะปาดเอาชนะทีมอื่นๆนะครับในการที่จะดึงมาคัส แรชฟอร์ดไปอยู่ในศึกบุนเดสลีกาให้ได้นี่ก็เคยทำให้เจดอนซานโชประสบความสำเร็จมาแล้วก็กะว่ามาคัส แรชฟอร์ดก็น่าจะประสบความสำเร็จครับพวกเขากำลังจะปล่อยทางด้านมาเล่นนี่ไปอยู่กับเชลซีนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องการอยากจะได้นักเตะในตำแหน่งแนวรุกเข้ามาแทนที่ นอกเหนือจากนั้นนาโปลีก็ต้องการอยากจะได้ตัวทางด้านมาคัส แรชฟอร์ดด้วยแต่ว่าไม่ใช่เอาไปสลับกับคาวิชานะครับคาวิชานี่เขากำลังจะย้ายไปอยู่กับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับสัญญาส่วนตัวนี่ตกลงกันได้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคาดว่าในสัปดาห์หน้านี้ก็น่าจะชูเสื้อกับทางด้านเปเอเชแล้วนะครับรอเปเอเชกับนาโปลีนี่ สรุป เรื่องราคาค่าตัวบรรทัดสุดท้ายก่อนซึ่งน่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า ล้านยูโรขายตรงนั้นออกไปนะนาโปลีก็อาจจะเอาเงินตรงนั้นเนี่ยนะครับมาซื้อทางด้านมาคัส แรชฟอร์ดครับ ก็หลายสโมสรเหลือเกินอาร์เซนอลเนี่ยก็มีข่าวนะครับว่าต้องการอยากจะได้มาคัส แรชฟอร์ดแต่ว่าเดอะซันออกมาบอกนะครับว่าไม่มีการติดต่ออะไรใดๆทั้งนั้นนะครับ เจ้าตัวนี่แหมดูเหมือนว่าอยากจะไปเล่นในสเปนนะครับก่อนหน้านั้นนี่แต่ว่าความเป็นไปได้ในเวลานี้นี่อาจจะไปจบที่ศึกกัลโช่เซเรียอาครับไปอยู่กับเอซีมิลานไม่เหงานะนะครับก็ไปอยู่กับทางด้านสลาตันเนี่ยก็ต้องบอกครับว่าไปเรียนรู้วิชากับสลาตันเลยแล้วกันนะครับถ้าหากไปอยู่กับนาโปลีแหมก็มีอดีตนักเตะแมนยูอยู่นั่นอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นโรเมลูลูกากูนะครับแล้วก็สกอตแม็กโทมิเน่ครับ มาลุ้นตรงนี้กันดีกว่านะครับนี่ก็ ทั้งในอิตาลีนะครับแล้วก็แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ออกมาระบุตรงกันเลยนะครับว่า แมนยูกับทางด้านยูเวนตุสตอนนี้นี่กำลังมีการพิจารณากันแบบจริงๆจังๆนะครับเรื่องของการสลับตัวกันระหว่างทางด้านโจชัวเซิร์กซี่กับดูซานวาราโฮวิชครับ คาดว่าดีลนี้นี่จะเสร็จสิ้นนะครับภายในเดือนนี้แม่และบอกนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่ค่อนข้างจะก้าวหน้าเป็นไปได้ด้วยดีด้วยนะครับ เผลอๆนี่เราอาจจะได้เห็นดีลนี้นี่เกิดขึ้นก่อนดีลอื่นๆก็ได้ครับแม่คือถ้าเป็นอย่างนี้นี่ต้องบอกแล้วครับว่าแมนยูนี่ สุดยอดในความโชคดีเลยนะครับเพราะว่าดูซานวาราโฮวิชนี่ถึงแม้ว่าฟอร์มการยิงนี่อาจจะไม่ได้แบบ เปรี้ยงปร้างอะไรนะครับแต่ว่าก็เป็นศูนย์หน้าที่มีประสิทธิภาพครับเป็นนักเตะศูนย์หน้าที่แบบตัวใหญ่ครับเรื่องลูกกลางอากาศนี่เล่นได้อยู่แล้วนะครับเป็นนักเตะที่ขยันด้วยนะครับจังหวะการยิงหลายครั้งนี่ตอนที่ดูเขาเล่นกับทางด้านยูเวนตุสนี่เห็นแล้วครับว่าแม่คือ ตันกองหลังฝั่งตรงกันข้ามได้สบายๆอ่ะขอแค่ให้มีคนเปิดบอลให้เขาสวยๆนะครับเขาสามารถที่จบสกอร์ได้นะครับ ยูเวนตุสต้องการที่อยากจะลดค่าใช้จ่ายนะครับเพราะว่าค่าเหนื่อยของดูซานนี่แหมดูแล้วคงจะ ไม่สามารถที่จะไปคุยอะไรได้อีกแล้วล่ะนะครับสัญญาใหม่ก็ไม่มีความคืบหน้างั้นก็ปล่อยดีกว่านะครับตอนนี้ก็คงจะเหลือกันเรื่องของเฉพาะว่า ค่าตัวเนี่ยครับว่าใครจะต้องจ่ายมากน้อยขนาดไหนแต่ดูอย่างนี้แล้วน่าจะเป็นฝั่งแมนยูครับที่จะต้องจ่ายให้กับทางด้านยูเวนตุสครับตัวนั้นจะต้องมีการพูดคุยกันนะครับว่า price ที่มันเหมาะสมที่สุดเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่ครับแต่เอาเป็นว่าณตอนนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างนี่กำลังเป็นไปได้ด้วยดีครับ กรณีนี้ถึงแม้ว่าทางด้านโจชัวเซิร์กซี่อาจจะออกอาจจะออกมาบอกนะครับว่าอยากจะอยู่กับแมนยูต่อนะครับขอขอ fight ต่อแล้วกันนะนะครับเขามีความเชื่อว่าเขาสามารถจะประสบความสำเร็จกับแมนยูได้แต่ว่าไม่ไหวเหมือนกันนะครับคือมาแบบแป๊บเดียวแป๊บเดียวแล้วก็หายอ่ะนะครับและอย่างหนึ่งคือศูนย์หน้าศูนย์หน้าต้องยิงประตูเราต้องการศูนย์หน้าที่ยิงประตูได้ครับไม่ใช่ไปอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้นะครับซื้อมาแล้วทำประตูไม่ได้มันก็ไม่ประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องหาศูนย์หน้าที่ลงสนามมาแล้วก็สามารถที่ทำประตูได้นี่คือปัญหาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ แต่ทางด้านคาซิมิโร่นี่อาจจะฝันสลายก็ได้นะครับหลังจากที่ มีรายงานข่าวบอกว่าฝั่งของอัลนาเซอร์นี่ได้มีการติดต่อมาที่คาซิมิโร่ยื่นค่าเหนื่อยให้นะครับประมาณ หกแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์โดยมีทางด้านคริสเตียโนโรนัลโดอยู่เบื้องหลังต้องการที่อยากให้สโมสรนี่มาดึงอดีตเพื่อนซีนี่ไปทำงานร่วมกันอีกครั้งหนึ่งแต่ปรากฏว่า รายงานข่าวจากทางด้านซาอุดิอาระเบียนะครับ โฆษกของทางด้านอัลนาเซอร์เลยดิเขาออกมาบอกนะครับว่าไม่เป็นความจริงครับ ไม่ได้มีการเจรจาอะไรใดๆทั้งนั้นนะครับระหว่างอัลนาเซอร์กับทางด้านคาซิมิโร่พวกเขารู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยมันจะต้องมีข่าวพัวพันนะครับระหว่างสโมสรเขากับนักเตะหลายๆคนนะครับแต่ว่าตอนนี้คือมันไม่มีอะไรทั้งนั้นครับตอนนี้เขาขอแค่โฟกัสกับเกมการแข่งขันเพราะฉะนั้นถ้ามันมีข่าวอะไรเดี๋ยวเขาจะเป็นคนบอกเองแต่ก็ออกมาบอกนะครับว่าไม่ได้มีการติดต่อแต่อย่างใดทั้งสิ้นครับเอ๊หรือว่าลวงหรือเปล่าครับติดต่อแต่ไม่บอกหรือเปล่าอ่ะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่เอาเป็นว่าณตอนนี้ อาร์นาเซอร์ดิออกมาแถลงแล้วนะครับว่าพวกเขายังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนออะไรใดๆทั้งนั้นครับให้กับทางด้านคาซิมิโร่ แล้วก็พบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ